เจ็ดโมงเช้า แห้ง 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 วิ่งสิบกิโลเมตร ห้า โจมตีศีรษะห้าร้อยครั้ง ห้าโมงเย็น ยา ยา ออกกำลังกายสามท่าหลัก สิบครั้งต่อเซต ทั้งหมดสิบเซต และเพื่อประโยชน์ในการทำซ้ำ กิจวัตรนี้เป็นเวลาสิบสี่วัน ฉันตัดสินใจลาออก ออก ถึงแม้จะไม่มีแดด บางคนถามฉันว่า นี่ฉันบ้าไปแล้วเหรอ บางทีมันคงดีกับฉันมากกว่า ถ้าต้องเป็นบ้าไปจริงๆ
ประตูวันสิ้นโลกใกล้จะเปิดออกแล้ว เหลือเวลาอีกห้าวินาที
เพราะถึงยังไง โลกก็ใกล้จะถึงจุดจบแล้ว สิบห้าวันก่อน
แจ้งเตือนมีมอนสเตอร์ปรากฏตัวขึ้น
ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องอู้ฟู่ ตอนนี้เราอยู่กันในไลฟ์สด จากเหตุการณ์ที่มีข้อความแจ้งเข้ามา ซึ่งผมได้ออกมาดูแล้วเป็น monster จริงๆ ไหนๆก็อุตส่าห์ถอมาถึงนี่แล้ว ฉันควรเข้าไปใกล้กว่านี้ดีไหม
ข้างหลัง ข้างหลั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 ง
ไม่เอาน่าพวก นี่แกล้งอำกันอยู่ใช่ปะ ฉันหันไปดูแล้ว มันไม่เห็นจะขยับเลย แฮ่
ยากอบลินสีเงินเมื่อบริโภคแล้วคุณจะได้รับ
เฮ้อ ในที่สุดฉันก็ช่วย monster ลงไปจนได้ แถมยังได้ของขวัญมันมาอีก ว่าแต่ยากอบลินสีเงินนี่มันอะไรล่ะ อันนี้มันเหมือนพวกโฮโลแกรมอะไรทำนองนั้นเหรอ บริโภคเงินละ ใครมันจะไปกินของหน้าตาน่าสงสัยแบบนี้กัน ข่าวด่วนครับ ขณะนี้มีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ไม่ทราบที่มาปรากฏขึ้นทั่วโลก อาคารเหล่านี้ดูเหมือนหอคอยครับ และล่าสุดทางเราขาดการติดต่อกับกองทัพอเมริกาที่เข้าไปข้างในหอคอยดังกล่าว การปรากฏตัวขึ้นของ monster และหอคอยไม่ทราบที่มา หรือว่าวันสิ้นโลกได้เริ่มขึ้นแล้ว อะไรนะ อ่ากรี๊ดอ่ะฮัลโหลเบะเบะเบะ ข่าวด่วนเพิ่มเติมครับ ขณะนี้ในเกาหลีมีหอคอยขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาเช่นกัน ฉันไม่รู้ว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหม แต่นี่เป็นเวลาเดียวที่ฉันจะทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ได้ อึก อึก อ๊าก
คุณได้รับหน้าจอสถานะแห่งนักปราชญ์หน้าจอสถานะแห่งนักปราชญ์คู่มือ จะแนะนำแนวทางที่มีอัตรารอดชีวิตมากที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ
หนังสือ
ประตูวันสิ้นโลกใกล้จะเปิดออกแล้ว เหลือเวลาอีก สิบห้า วัน โปรดเตรียมรับมือสำหรับวันสิ้นโลก ภารกิจแนะนำออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรง ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เรียนเคนโด
ฉันเลยทำตามคำแนะนำทุกอย่าง ฉันไม่สนใจอย่างอื่นเลยมาสิบห้าวันแล้ว เพื่อตั้งหน้าตั้งตาออกกำลังกายเท่านั้น แต่ว่า นี่น่ะเหรอ วันสิ้นโลก ไม่เหมือนกับที่ฉันนึกภาพไว้เลย
ดาบไร้คม
เอ๊ะ ดาบเหรอ
เกมได้เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มต้นโหมดฝึกสอน การทดสอบความถนัดเสร็จสิ้นแล้ว ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ข้อมูลคุณจะได้รับคลาสที่เหมาะสมที่สุด คลาสของคุณคือนักดาบสายบู๊
มีของให้อ่านเยอะเกินไปแล้ว นักดาบสายบู๊งั้นเหรอ หมายความว่าจะเริ่มกันจริงๆตั้งแต่ตอนนี้สินะ
โปรดทำเป้าหมายหนึ่งในสองข้อนี้ให้สำเร็จ หนึ่ง เอาตัวรอดในป่านี้เป็นเวลา หกสิบ นาที สอง หาทางออกแล้วหลบหนีไป
จะผ่านด่านนี้ไป ฉันต้องเอาตัวรอดในป่านี้ให้ได้เป็นเวลาหกสิบนาที ไม่ก็หนีไปโดยหาทางออกที่อยู่ตรงไหนสักที่ เฮ้ย ถ้าด่านนี้เรียกว่าโหมดฝึกสอน ก็ควรให้เวลาปรับตัวเข้ากับเกม ก่อนเริ่มเกมหน่อยสิ หืม ใช้หน้าจอสถานะแห่งนักปราชญ์ตรงนี้ได้ด้วยแฮะ เดาว่าหน้าจอสถานะแห่งนักปราชญ์ขอให้ฉันออกกำลังกาย เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้
ใช้เวลา หกสิบ นาทีของโหมดฝึกสอนนี้ให้เต็มที่และฆ่ามอนสเตอร์ให้เยอะที่สุด เท่าที่จะฆ่าได้ เป้าหมายข้อ สอง จะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของคุณจึงไม่แนะนำ
ดูจากที่แนวทางว่าไว้ ฉันต้องออกล่ามอนสเตอร์แล้วล่ะ ทางที่ดีที่สุดอย่าเลือกวิ่งหนีออกไปจากป่าจะดีกว่า เอ๊ะ
แรคคูนเขาเดียว
นั่นมอนสเตอร์เหรอ น่ารักกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก เงี้ยว เงี้ยว เดี้ยงเพราะโดนโจมตีจากวิชาดาบขั้นพื้นฐานเนี่ยนะ อ่อนหัดสุดๆ เพราะเป็น monster โหมดฝึกสอนด้วยเหรอมั้ง วิชาดาบขั้นพื้นฐานใช้ เอ็ม พี สองหน่วย ฉันมีแค่สิบหน่วยเอง งี้ฉันก็ใช้วิชาดาบขั้นพื้นฐานได้แค่ห้าครั้งนะสิ เอาละไปกันต่อ วิชาดาบขั้นพื้นฐาน เงี้ยว ฉัน level up แล้ว จังหวะดีเชียว เอ็ม พี ฉันใกล้จะหมดพอดี เอ๊ะ หืม
มีการปรับเปลี่ยนเลเวลของผู้เล่น น้ำหนักของความรู้เนื่องจากคุณครอบครองหน้าจอสถานะแห่งปราชญ์คุณจะเลเวลขึ้นช้ากว่าผู้เล่นคนอื่น
ว่าไงนะ มีบทลงโทษสำหรับผู้ครอบครองหน้าจอสถานะแห่งป่าด้วยเหรอฟะ ไม่อยากจะเชื่อ เลเวลที่ฉันดิ้นรนฟาร์มเองดันมาถูกปล้นไป แล้วเมื่อไหร่เลเวลฉันจะ up บ้าเอ้ย เป็นอุปสรรคที่ไร้สาระชะมัด น่ะ หน้าต่างสถานะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีบางอย่างแปลกๆ ทำไมฉันยังมีแต้มอยู่อีก ถ้าสิ่งที่ฉันคิดถูกแล้วก็ นี่ไม่ใช่บทลงโทษ มันน่าจะเป็นบั๊กโกงเกมที่สุดยอดที่สุดเลยนะเฮ้ย อาให้ตาย ตกใจหมดเลย ทำไมวิดีโอนั่นดูเหมือนของจริงขนาดนั้น แถมข้อความแจ้งเตือนภัยพิบัติยังเด้งไม่หยุดเลย วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ตอนช่วงนี้ทุกคนอาจจะดูงงๆนะครับ แต่ว่าคือตอนนี้พระเอกมันเหมือนย้อนอดีตให้ดูนะครับ แค่หาเงินประทังชีวิตก็ยากจะตายอยู่แล้ว ตอนนี้ยังจะมาพูดเรื่อง monster อะไรอีกก็ไม่รู้ ใครมันจะไปเชื่อของแบบนั้นกัน ช่วงนี้คลิปวิดีโอปลอมชักจะเยอะเกินไปละ เอ๊ะ มา มีหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ทำไมถึงมี monster ล่ะ เครกเครกน่ากลัวชิบหายเลยเว้ย หนีก่อนดีกว่า จริงสิ วันนี้ครูคณิตจะมาที่นี่แหละ เครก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 หญิง นี่มันกำลังขอร้องให้ฉันช่วยงั้นเหรอ ถึงจะพยายามทำตัวแบ๊วขอให้ช่วยยังไง ก็น่ากลัวอยู่ดีโว้ย ฉันเป็นมนุษย์ ส่วนนั่นน่ะ monster ฉันไม่ใจดีถึงขนาดเห็นอกเห็นใจ monster หรอกนะ ฮึม ฉันช่วยอะไร monster ไม่ได้หรอก ต่อให้มันมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นก็เถอะ ชวิง หนูมีครอบครัวรออยู่ที่บ้านนะคะ อู้ฟู่เบ็ดโนหนึ่งเว็บใหญ่จ่ายชัวร์และหนึ่งเดียวในไทย ที่มีกลุ่มนำเล่นครบทุกสาย ไม่ว่าจะบอลสล็อต หรือบาร์ และมีระบบ auto ทำงานรวดเร็วภายใน ห้า วินาที การันตีด้วยยอดผู้เล่นมากกว่า ห้าแสน คน มีทีมงาน support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่เข้าไปที่ ไลน์ แล้วพิมพ์ แอทอู้ฟู่เล่นแบบมีสไตล์ เล่นแล้วได้ชัวร์ต้องอู้ฟู่